ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีกันครับผมท่านผู้ชม วันนี้พาปลายางมาเคาะไม้แหนครับผมนะ สังเกตดูเหยื่อของผมนะครับ ก็จะมีถุงพลาสติกแล้วก็มียางมัดนะ ตัวนี้จะเป็นตัวกันสวะคือว่ากันแหนนะครับ ไม่ให้มาติดที่หัวของปลายางนะ ผมก็ DIY เองเล็กน้อยครับ ดูปลายางตัวนี้ครับผม ขาดวิ่นวิ่นแล้วนะ นี่ก็ได้ปลามาสองสามตัวแล้วครับผม เริ่มจะย้วยแล้ว เดี๋ยวไปลองดูกันครับผม ชุดฟิตคิงคอ คันวีแบดฟีโน่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการตีไปแล้วก็ค่อยๆเคาะมานะครับผมเคาะเรื่อยๆนะ อ้าวกัดเขาแล้วครับผม กัดโดนหรือเปล่าสายยังวิ่งอยู่นะครับผม ลงไปไม้แรกเลย action แบบนี้ปลาชอบนักหนา ปลายาง กัดแล้วกัดแล้ว สายอยู่นะ ไม่วิ่งเลยครับผมกัดแล้วลงไปคุดนิ่งอยู่นะ ต้องเสี่ยงวัดครับผม มันวิชามากเลยวัดก็ต้องวัดแล้วครับผม โอ้โห ไซส์สวยมากครับดูคันครับคันโก่งมากเลยโอ้โห โอ้ย โดนไปทะลุแก้มครับผม โอ้โห ไซส์ประมาณเกือบ8 ขีดครับผม ตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยทะลุแก้มแบบนี้ไม่มีหลุดนะครับผม ปลายาง DIY ใส่กาดกันสวะครับสุดยอดมากเลยอุตส่าห์ติดตามชมขอบคุณครับผมสวัสดีครับปลายางเต็มปากเต็มแก้มทะลุเลยไม่หลุดแน่นอน